หากเอ่ยชื่อคำชะโนด หลายคนอาจนึกถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดอุดรธานี ดินแดนลี้ลับที่ซ่อนอยู่กลางดงไม้อันเขียวขจี ท่ามกลางทุ่งนาและแหล่งน้ำกว้างใหญ่ แต่ในอดีต คำชะโนดคือกอบลอยได้กลางน้ำท่วมใหญ่ ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน เมื่อน้ำท่วมใหญ่ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ทั้งหมู่บ้าน มีเพียงดงคำชะโนดที่ไม่จมน้ำแม้แต่ตารางนิ้วเดียว มันลอยเด่นอยู่กลางผืนน้ำ ราวกับถูกยกขึ้นมาจากผืนดิน โดยมือของบางสิ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านยังคงยืนยันว่าเห็นกับตา ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่คือสิ่งยืนยันว่าคำชะโนดคือประตูสู่เมืองบาดาลของพญานาคศรีสุทโธ พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขง ผู้คุ้มครองผืนน้ำและผืนดินแห่งนี้ หากใครมีจิตศรัทธาและใจบริสุทธิ์ คำชะโนดจะปกป้อง แต่หากใครลบหลู่ บางที คุณอาจไม่มีวันได้กลับออกมา
ว่ากันว่า ใต้ผืนน้ำที่ล้อมรอบคำชะโนด คือเมืองบาดาลของเหล่าพญานาค เมื่อใดที่แสงจันทร์ส่งผ่านพื้นน้ำในคืนเดือนมืด เงาสะท้อนที่เห็นไม่ใช่เพียงภาพของต้นไม้หรือดวงจันทร์ แต่เป็นเงาเลื่อมของเกล็ดนาค เงาที่ไม่มีเจ้าของในโลกมนุษย์ มีชายคนหนึ่งเดินทางไปสักการะคำชะโนดในคืนเงียบสงบ เขาเดินลึกเข้าไปถึงศาลเก่า และหยุดที่ริมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แสงจันทร์ทาบลงบนผิวน้ำอย่างนุ่มนวล เขามองลงไปและสะดุ้งสุดตัว เพราะในผืนน้ำนั้น เขาเห็นภาพของตนเอง แต่มีดวงตาสีแดงสดจ้องกลับขึ้นมา นับตั้งแต่วันนั้น ชายผู้นั้นกลายเป็นคนเงียบขรึม พูดจาน้อยลง บางครั้งก็พึมพำถึงเสียงกระซิบจากใต้น้ำ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเงาที่เขาเห็นอีกเลย เพราะเชื่อว่ามันคือคำเตือนจากผู้เฝ้าบ้านแห่งเมืองบาดาล
หัวใจของคำชะโนดไม่ใช่ศาลเจ้าหรือบ่อน้ำ แต่คือศรัทธาที่สืบทอดต่อกันมา หัวใจของคนเราต่างหากที่เป็นประตูไปสู่ปาฏิหาริย์หรือความกลัวอันลึกล้ำ เรื่องเล่าของหญิงสาวผู้ไม่เชื่อในพญานาคเป็นตัวอย่างที่เลื่องลือ เธอเดินทางมายังคำชะโนดเพียงเพราะท้าทายโชคชะตา
ในวันที่สายลมแรงและต้นไม้ไหวลู่ราวมีชีวิต เธอเดินลึกเข้าไปในดงไม้และตะโกนเสียงดังว่า ไม่มีพญานาค มีแต่เรื่องแต่ง คืนนั้นเอง เธอฝันเห็นงูยักษ์เลื้อยวนรอบร่างเธอ มันไม่กัด ไม่ทำร้าย เพียงแต่จ้องเขม็งด้วยสายตาแน่นนิ่ง เช้ารุ่งขึ้น เธอตื่นมาพร้อมรอยแดงรัดรอบขาทั้งสองข้าง เหมือนถูกบางอย่างพันไว้แน่น จากวันนั้น เธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ใครถามถึงคำชะโนด เธอจะพนมมือทันที และกล่าวเพียงว่า อย่าลองของกับสิ่งที่เราไม่รู้จัก
คืนหนึ่ง มีชายวัยกลางคน ขับรถผ่านเส้นทางใกล้คำชะโนด เพื่อเดินทางกลับบ้านหลังงานเลี้ยง เขาไม่ได้เมา แต่เหนื่อยล้าเต็มที จนเผลอหลับในเพียงวินาทีเดียว ก่อนจะสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่างดังขึ้นในหัว มันไม่ใช่เสียงภายนอก แต่เป็นเสียงผู้หญิงกระซิบว่า หยุดตรงนี้ ลงไปซี่ แสงจันทร์สาดผ่านแนวต้นชะโนดพอดี เผยให้เห็นบ่อน้ำเล็กๆข้างทาง ชายคนนั้นลงไปดูอย่างไม่รู้ตัว เขาวนเดินรอบบ่อ ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่ากำลังหาอะไร จนรู้สึกถึงความเย็นวาบรอบขา เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฟังชัดเจนกว่าเดิม เจ้าคือผู้ถูกเลือก เขาสะดุ้งสุดตัว รีบเว่งขึ้นรถทันที โดยไม่หันกลับไปมอง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟัง พร้อมรอยแดงรูปเกล็ดพญานาคบนข้อเท้าทั้งสองข้าง นับแต่นั้นมา เขาเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ ขยัน ช่วยเหลือผู้อื่น และเข้าวัดทุกเดือน ทุกครั้งที่ใครถามถึงรอยนั้น เขาจะยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า พญานาคเลือกให้เปลี่ยนชีวิต และผมไม่กล้าขัด
ที่คำชะโนดมีธรรมเนียมหนึ่งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ นั่นคือการสาบานต่อหน้าพระยาศรีสุทโธเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือขอความเมตตา เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งเป็นตำนานเล่าขาน เธอมาสาบานต่อหน้าศาลพญานาคเพราะถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงานว่าขโมยเงิน เธอร้องไห้และเอ่ยคำสาบานว่าหากข้าบริสุทธิ์ขอให้พญานาคเมตตาและให้ความจริงเปิดเผยในสามวัน สามวันถัดมาเพื่อนร่วมงานที่กล่าวหาเธอล้มป่วยกระทันหัน พร่ำเพ้อชื่อเธอตลอดเวลาและในที่สุดก็ยอมรับความผิดด้วย เหตุการณ์นั้นกลายเป็นที่โจจันผู้คนแห่กันมาสาบานด้วย ทั้งศรัทธาและหวังในความยุติธรรม แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เตือนเสมอว่าคำสาบานไม่ใช่เรื่องเล่น หากใจไม่บริสุทธิ์คำพูดอาจกลายเป็นบ่วงผูกตนเอง
คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าใครที่ศรัทธาในพญานาคจะได้รับปลายหางแห่งการปกป้อง ไม่ใช่หางจริง แต่คือเหตุการณ์เล็กๆ ที่เตือนเราว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมากราบไหว้ เพราะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่ระหว่างเดินกลับ เขาทำกระเป๋าเงินหล่นโดยไม่รู้ตัว ขณะจะขึ้นรถกลับบ้าน มีชายชรามือเปื้อนดิน เดินถือกระเป๋าเมื่อคืนให้ พร้อมพูดว่า อย่าลืมของสำคัญของเจ้า แล้วก็เดินหายไปในดงต้นชะโนด เด็กหนุ่มรีบตามหา แต่ไม่พบใครในบริเวณนั้นเลย เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเปิดกระเป๋าดู และพบใบโพเงินแห้งอยู่ด้านใน ซึ่งเขามั่นใจว่าไม่เคยมีอยู่ในนั้นมาก่อน นับแต่นั้นมา เขาเล่าทุกคนฟังเสมอว่า ผมไม่เชื่อ จนวันนั้นพญานาคมาทักผมด้วยตัวเอง
กลางคำชะโนดมีบ่อน้ำเล็กๆที่เชื่อว่าเชื่อมต่อกับเมืองบาดาลโดยตรง ชาวบ้านเรียกมันว่าบ่อคำชะโนด น้ำจากบ่อนี้ไม่เคยแห้ง แม้ในฤดูแล้ง หญิงชราผู้หนึ่ง เล่าว่าในวัยสาว เธอเคยอธิษฐานที่บ่อนี้ เพื่อขอให้คนรักกลับมาหลังถูกเกณฑ์ไปสงคราม เธอจุดธูปหนึ่งดอก วางเหรียญหนึ่งบาทลงในบ่อ และเอ่ยเพียงว่า ขอให้ท่านนำเขากลับมาอย่างปลอดภัย สองวันต่อมา เธอได้รับจดหมายว่าแฟนเธอรอดชีวิตจากการซุ่มยิงมาอย่างปาฏิหาริย์ทุกวันนี้ เธอยังกลับมาที่บ่อพร้อมลูกหลาน เพื่อสืบทอดความเชื่อ เธอบอกว่า บ่อน้ำนี้ไม่ใช่ที่ขอพร แต่มันคือที่ซึ่งคำขอของผู้มีศรัทธาถูกได้ยิน